ไม่ใกล้เลยไปไหนเม็ดเลววันนี้ กว่ายิ่งกระเร็วมันติดปีกบินแม่เอ้ยแม่ จากพัวมาไล่วันเหล่จันกันนี่ เคยตามกูบอกว่ากูจะอย่างพัวนี่ วาย ใครร้องเพลงเมื่อกี้คะ ปีครับ เสียงดีนะขอบใจครับ น้องคะมาใจไปไหนมาตัวอะไร น้องอามากับควายิงค่ะ น้องยิงไปไหนแล้วอะดูเป็นหนังเล็กกับน้องพุ่นตรงดู เราอยากไปนะ ร้อยกว่าป้ามาพบ คนหน่วยก็พบแล้วแล้ว เออ น้องคะ น้องทำอะไรอย่างนี้ อ๋อเมื่อก่อนน้องอยู่โรงงานผ้าหน้าไม้ค่ะ ทำเลยไหมเลิกแล้วไม่พอใจ รายได้ไม่พอใจอะผ้าหน้าไม้ว่าก็ทำปีดนี่ อ๋อก็ทำปีหนึ่งไม่มาคือว่าก็ไหวปีดอ่า กูก็ไม่เข้าใจแต่นั้น น้องไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วค่ะอ๋อ ตอนนี้ทำไรอะน้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศค่ะอยู่ไหนอะเออร้านอาหาร เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไงอ๋อ เออนายเห็นชม ร้อย จำไรได้จริงเป็นเด็กเสิร์ฟผักหนึ่งค่ะ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อนอ๋อ เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะเลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้องค่ะ ร้องเพลงได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลนด์แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉันกูเอาตรงเป็นน้อง ออกตอนได้กูจองว่าจ้องจุดเลย ไอ้จริงจบดักหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้แต่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปณีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใสอะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ คะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปเลยดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า ครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน ไอ้ไรอ่ะ ขู่คลอง เออ แม่นไปล้มกูกำคมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้นมา อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้า ครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหน ค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบ เลยจ้า ครับ ปียูตีปียูน ไม่ขับแคบเลยอะ อ๋อที่พี่ยูนี่ไม่กับแคบ กับกว้างกว้าง เลยจ้า กับเป็ดหลายเรื่อง ที่ไหนอ่ะ วัดหนู อย่าแรงได้ มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจัง ใครอะตัวเองอะนะ น้องจ๋า ใครอะ น้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอ่ะ ใส่อะ รู้สึกว่างใหญ่ไง ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกลั้นเลยกว่าพลาด กำคมเป้ น้อง จ๋า ปันปลื้อแล้วก็ไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้า ครับ น้อง ใส่อะ น้องนอนกลางคืนน้องเอากันไกลมาใส่ไต่มอนไว้สักอันนะ ใส่อะ ถึงเราจะอยู่อ้างกันแค่ไหนเราก็ไม่อ้างกันไกลไง โอ้ยกันไกลมันทิมอู้เลย ไปใส่ไต่มอนเลย ก้มเป็นก็อันนู้นเลย ไง คะ ไง คะ นี่ปีเป็นคนพูดแข็งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะ ไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลย คือเป็นตายาดนั้นก้องปีจักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากจุนตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงปูก็พัดกาโปรไว้เยอะ เออจุนตอนปูเลยหนักกาวี เลยจ้า ครับ หนูคนลังหนูชื่อไรอะ ชื่อเถงครับ แล่งคำคมเป็นไหมคะ เป็นครับ ลองเล่ที่คะ ปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดเอาบุ้งกูแล้วโอ้ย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 คมแก่ไตก็เจ๋ง กุมเป็นน้อง คะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวบันดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเตี๋ยว เลยจ้า จ้า หลอกไหมอะ ล้อกันใจกันไม่ล้มลง ไอ้ร้อยหัวเขา อย่าเล่นไอ้ขวน นะค่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋าค่ะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ที ยู ได้ตายโอ้ ไอ ที ยู อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you เออ I love you I love you ครับ ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะครับพอดีปีไม่กระจับ เด็กจ๋าครับ เห็นน้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะเด็กจ๋าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รู้อะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาคา ไอ้ยาคอยเออพี่เออ นายอาเบียไว้แล้ว ตะกูแต่งงานแล้วรู้ไม่ต้องให้นายอ้างจัดให้ ให้ดังนี่ จะได้ร้อย ไอ้น้องแน่ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่น เดี๋ยวมึงอย่านั่นแล้วนะ คนเรื่องจ้ากูอย่างมั่งนะ ช่วยล่อมากเลยที่น้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่ ไม่ไม่น่าจะมากูจ้างกูชมไม่พื้อ นะจ๊ะค่ะ อืมเล่ตอนนั้นเล่เล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็ยังว่าตาพญาอินทรี น้ามุกพญาเยี่ยว อืมเล่ตามันมีแผ่นด้าน ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงหวังว่างไว้นะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโรเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแต่กัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า สวมน้องไม่สวยนะไม่ปรี เข้าใจไหม ค่ะ อีตายโอ่งกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็งหน้าตาล่อพี่เทงคะกลับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชนไอ้ไร